คุณผู้ชมครับเรื่องราวทางการเมืองนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรัฐบาลคุณแพทองธารนะครับนำโดยคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ก็เดินหน้าทำงานนะฮะแต่ว่าอีกหนึ่งด้านครับมีผลสำรวจจากนิด้าโพลออกมาล่าสุดแต่ว่านิยามว่าเขาสำรวจตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาไปถามประชาชนถึงความเชื่อมั่นความกังวลกับรัฐบาลของคุณแพทองธารในครั้งนี้ปรากฏว่าผลสำรวจบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
สามสิบห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยเชื่อมั่นต่อรัฐบาลอิงนะฮะคุณผู้ชมครับผลสำรวจนิด้าโพลนะครับสำรวจช่วง เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายนจากประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปกระจายทุกภูมิภาคการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ตัวอย่างนะครับที่พบว่าประชาชน สามสิบห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ บอกว่ายังไม่ค่อยเชื่อมั่นต่อรัฐบาลอิงหนึ่งครับรองลงมาค่อนข้างเชื่อมั่นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อมั่นเลยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่นมาก สิบสามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ตอบไม่สนใจ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือส่วนใหญ่บอกว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นนะฮะส่วน ห้า อันดับแรกที่ประชาชนกังวลใจต่อรัฐบาลอิงหนึ่งอันดับแรกคือเขาบอกว่าเขากังวลว่าผลงานเนี่ยไม่เป็นไปตามที่สัญญาและตามความคาดหวังอันนี้สูงสุดนะฮะ สามสิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เหตุผลรองลงมาก็คือเป็นเรื่องอายุและประสบการณ์ของตัวนายกอาจทำให้ตัดสินใจผิดพลาดอันนี้ สามสิบสองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามด้วยบทบาทของคุณทักษิณที่เกินขอบเขตอาจนำไปสู่การฟ้องร้องเรื่องครอบงำได้เท่ากันเลยฮะ สามสิบสองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมาเป็นระดับสองต่อมาเป็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายเป็นความกังวลเรื่องการบริหารงานผิดพลาดนำไปสู่วิกฤต ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกหนึ่งหัวข้อถามถึงบทบาทของผู้เป็นพ่อนะฮะอดีตนายกทักษิณชินวัตรจะส่งผลต่อคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยหรือไม่อย่างไรปรากฏผลสำรวจออกมาส่วนใหญ่มองว่าส่งผลแต่เป็นทางลบฮะ สี่สิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าส่งผลกระทบในทางลบนะฮะ รองลงมาไม่ส่งผลกระทบใดๆ สามสิบสามจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาส่งผลกระทบทางบวก ยี่สิบสองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายไม่ตอบ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือนิด้าโพล สลับไปดูอีกหนึ่งโพลฮะศูนย์สิบโพลวันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับไปสำรวจความเห็นประชาชนทั่วประเทศเรื่อง สิบ นโยบายเร่งด่วนรัฐบาลแพทองธารหนึ่งฮะสำรวจตั้งแต่ สิบถึงสิบสาม กันยายนนะฮะกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน ปรากฏว่า สิบ นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่ประชาชนเห็นด้วยทุกนโยบายเนี่ยรวมมา ห้า อันดับแรกปรากฏว่าเห็นด้วยมากที่สุดคือนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวอันนี้ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือเป็นเรื่องนโยบายสวัสดิการสังคมนะฮะ เก้าสิบหกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยแก้ปัญหายาเสพติด เก้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์อาชญากรรมข้ามชาติ เก้าสิบหกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องยกระดับเป็นเกษตรทันสมัย เก้าสิบหก จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถามต่อแล้วประชาชนก็สะท้อนมาว่านโยบายที่คิดว่าน่าจะทำสำเร็จเนี่ยสองนโยบายที่ได้คะแนนมากสุด หนึ่ง คือส่งเสริมการท่องเที่ยวเหมือนกัน เจ็ดสิบสี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ สอง ก็คือลดค่าพลังงานและสาธารณูปโภค หกสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนนโยบายที่ส่วนใหญ่มองว่าไม่น่าทำสำเร็จนะฮะคือแก้ปัญหายาเสพติด สามสิบสามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็แก้ปัญหาอาชญากรรม สามสิบเอ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีนี้พอถามเรื่องหนึ่งโครงการสำคัญคือ Digital Wallet นะฮะที่แรกเริ่มเนี่ยเขากำลังจะแจกกลุ่มเปราะบาง เห็นด้วยถึง เก้าสิบเอ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและมีประชาชนที่คิดว่าสำเร็จเนี่ยถึง สี่สิบสามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่สำเร็จแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประธานสวนดุสิตโพลเนี่ยคุณพรพันธ์บัวทองเชื่อว่าการที่นโยบายเรือธงอย่าง Digital Wallet เนี่ยสามารถสร้างความมั่นใจให้ประชาชน ได้เนี่ยแต่สุดท้ายมองว่าอาจจะสร้างความมั่นใจได้ไม่เท่ากับนโยบายอื่นๆฮะ
ค่ะ
คือ เนื่องมาจากความกังวลในแง่ของการดำเนินการ
อา
ที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นว่าโอ้โหไม่กว่าจะหางบมาได้กว่าจะเถียงกันไปเถียงกันมาว่าใช้รูปแบบวิธีการแบบไหน
ค่ะ เออ ใช่ๆ แล้วตอนนี้ก็ชัดเจนแค่กลุ่มแรกนะ กลุ่มอื่นยังเลื่อนๆอยู่
อ่า
ซึ่งอ่ะเรื่องของโครงการ Digital Wallet นี่แหละค่ะ ล่าสุดอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต.ออกมาวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่าการจ่ายเป็นเงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ให้กับกลุ่มเปราะบาง ในงวดแรกวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ อาจจะไม่ได้ผลด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือว่า จี ดี พี ของประเทศแม้แต่น้อยเลย เพราะอะไร
อืม
เพราะว่ากลุ่มเปราะบางส่วนใหญ่ก็จะมีหนี้สินเต็มไปหมดอยู่แล้ว โดยเฉพาะหนี้นอกระบบ ถ้าเจ้าหนี้มายืนรอรับในนาทีแรกที่เงินมาถึง พายุหมุนที่หวังก็จะเป็นลมสงบนิ่งได้นะคะ
อ๋อพอได้เงินไปก็ไปจ่ายหนี้กันหมดอย่างนี้
ก็ต้องจ่ายเลยอ่ะ ใช่เขามองอย่างนี้นะคะ ส่วนอ่ะการจ่ายงวดที่สองให้กับประชาชนอีก สามสิบ ล้านคน ตอนนี้ลงทะเบียนเกิน สามสิบล้านแล้วนะ
ครับ
เป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลมาก เพราะว่างบประมาณปี หกแปด รัฐบาลเตรียมเอาไว้แค่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด แสนล้าน ตอนนี้ยังขาดอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท แล้วก็ยังไม่มีคำตอบชัดเจนด้วยว่างวดที่สองที่เหลือเนี่ยจะจ่ายเมื่อไหร่จะจ่ายเป็นเงินสดอีก
อืม
หรือว่าจะเป็นดิจิทัล หรือจะจ่ายเป็นแห้วแทนอาจารย์อาจารย์สมใจใช้คำนี้ก็คือไม่จ่ายหรือเปล่า
จ่ายเป็นแห้ว อ๋อ ไม่รู้ว่าจะยังไง
ยังไม่รู้ยังต้องรอดูต่อไปนะคะ
อ่าสำหรับเฟสสองนี่เขายังไม่ได้
อืม
สรุปนะฮะเดี๋ยวรอดูแต่ว่าอีกหนึ่งด้านนโยบายสุขภาพแน่นอนครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบอร์ดสปสชบอกนะฮะศุกร์ที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับจะเป็นการเปิดงาน สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะฮะนี่เขาเปลี่ยนแล้วจาก สามสิบบาทรักษาทุกโรคไปสู่
อืม
สามสิบ บาทรักษาทุกที่
ค่ะ
เพื่อคนไทยสุขภาพดีทั่วหน้ากรุงเทพมหานครก่อนเลยแล้วก็จะเป็นจังหวัดที่นำร่อง สี่สิบหก นะฮะตามนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่โดยคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเตรียมปาฐกถาด้วยหัวข้ออย่างที่บอกครับหัวข้อของเขาชื่อว่าจาก สามสิบ บาทรักษาทุกโรคสู่ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ฮะนี่นโยบายด้านสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ